โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะ ถ้าเราสนใจที่จะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ เราจะต้องมีหลักเกณฑ์อะไรสักอย่างในการคัดเลือกหุ้นใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้อัตราส่วนการเงินก่อนลงทุนนะคะ การลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นลักษณะของหุ้น เราควรจะเข้าใจอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญ เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการเลือกลงทุนนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจคัดหุ้นสักตัวเข้ามาในพอร์ตของเรา ใครที่มีความรู้อยู่แล้วก็อาจจะคัดเลือกได้ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่สำหรับใครที่ยังเป็นนักลงทุนหน้าใหม่ ก็จะมีโอกาสได้รู้จักอัตราส่วนทางการเงินที่จะเป็นตัวบอกว่าเราควรจะคัดหุ้นตัวไหนเข้ามาในพอร์ต แต่ถ้าใครที่รู้อยู่แล้ว ก็ถือว่ามาเรียนรู้เพื่อทบทวนความรู้อีกรอบหนึ่งนะคะ ปัจจุบันคนที่เป็นเซียนหุ้นหรือเหล่าโบรกเกอร์ ก็จะใช้อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญ เจ็ด ตัวนี้นะคะ เป็นเกณฑ์ตัดสินใจว่าหุ้นตัวไหนเหมาะสมสุดที่จะเข้ามาอยู่ในพอร์ตของเรานั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญในการคัดเลือกหุ้นเข้าพอร์ตกันนะคะ ในบทความนี้เขาก็แนะนำมา เจ็ด อัตราส่วนทางการเงินที่น่าสนใจและมีความสำคัญค่ะ อัตราส่วนตัวแรกนะคะ พี อี Price to Earning สอง P slash บี วี หรือ Price to Book Value สาม Dividend Yield สี่ Turnover Ratio ห้า Net Profit Margin หก อาร์ โอ เอ Return on Asset และตัวสุดท้ายนะคะ อาร์ โอ อี Return to Equity เรามาเรียนรู้ เจ็ด อัตราส่วนทางการเงินกันนะคะ มาดูตัวแรกกันก่อนค่ะ อัตราส่วนทางการเงินตัวแรก พี อี ค่ะ P slash E ย่อมาจากคำว่า Price to Earning นะคะ อัตราส่วนเปรียบเทียบระหว่างราคาหุ้นต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นที่บริษัทสามารถทำได้ในรอบปีนั้นนะคะ โดยเจ้า พี อี นี้มีไว้เพื่อบ่งบอกว่าจุดคุ้มทุนในการลงทุนนะคะ มาดูตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อย่างกรณีหุ้น A ราคา หนึ่งร้อย บาทต่อหุ้น แต่มีกำไรต่อหุ้นเพียง หนึ่ง บาท หุ้น A ก็จะมีค่า พี อี สูงระดับ หนึ่งร้อย เท่าเลยนะคะ หลักวิชาการนี้จึงบอกเราบางอย่างว่า หรือให้ความหมายกับเราว่า ผู้ถือหุ้น A จะต้องถือถึง หนึ่งร้อย ปี จึงจะได้ทุนหรือคุ้มทุน หนึ่งร้อย บาทที่ลงทุนไปต่อหุ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงมักจะนิยมมองหาหุ้นที่มีค่าหรือมีระดับของ พี อี ต่ำๆเข้าพอร์ตของตัวเองกันนะคะ แต่ใช่ว่าหุ้นที่มีค่า พี อี สูงจะแย่เสมอไปนะคะ พอหุ้นที่กำไรมีแนวโน้มโตแรง ก็ทำให้ พี อี มีระดับสูงตามด้วย การเลือกหุ้นที่มี พี อี สูงๆ มักนำอัตราการเติบโตในอนาคตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น มาเปรียบเทียบ พี อี เช่น หุ้นที่ถูกคาดว่ากำไรในอนาคตจะเติบโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระดับของค่า พี อี ก็ไม่ควรจะเกิน ห้าสิบ เท่า นั่นเองค่ะ มาดูตัวที่สองนะคะ อัตราส่วนตัวที่สอง พี บี วี Price to Book Value เป็นอัตราส่วนในการเปรียบเทียบระหว่างราคาตลาดของหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น ซึ่งหุ้นที่มี พี บี วี ต่ำย่อมถูกคัดเข้าพอร์ตเป็นลำดับแรกๆเลยนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้อัตราส่วนของ พี บี วี นะคะ ในการคัดหุ้น ไม่ควรใช้กับหุ้นที่ในกลุ่มของธุรกิจบริการ เพราะธุรกิจนี้เป็นกลุ่มที่มีการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรน้อย ต่างจากหุ้นกลุ่มอื่นนะคะ จึงไม่ควรนำมาเทียบกัน อัตราส่วนตัวที่สามนะคะ Dividend Yield พูดให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คืออัตราผลตอบแทนเงินปันผล ซึ่งหุ้นบริษัทไหนมีค่าอยู่ในระดับที่สูง หมายความว่าการจ่ายเงินปันผลก็อยู่ในระดับที่สูงมาก ด้วยเช่นกัน หุ้นดังกล่าวก็มักจะได้รับความสนใจด้วยนะคะ แต่ใช่ว่าหุ้นที่มีค่า Dividend Yield ต่ำจะน่าสนใจน้อยกว่าหุ้นที่มีค่า Dividend Yield สูงเสมอไปนะ เพราะว่าหากบริษัทที่จ่ายเงินปันผลน้อย แต่มีการลงทุนที่สร้างการเติบโตให้กำไรสุทธิในระดับสูง การเพิ่มขึ้นของราคาหุ้นในระยะถัดไปก็อาจมีความน่าสนใจกว่า ตัวที่สี่นะคะ Turnover Ratio อัตราการหมุนเวียนการซื้อขายของหุ้นแต่ละตัว สำหรับใช้วัดปริมาณการซื้อขายหุ้นว่ามีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งสามารถบอกนักลงทุนได้ไกลๆว่าหุ้นที่เราสนใจในตลาดมีความนิยมซื้อขายกันมากน้อยแค่ไหน สำหรับหลักการใช้ Turnover Ratio หลักการง่ายๆก็คือมองหาหุ้นที่มีค่าตัว Turnover Ratio ระดับสูงก่อนเลย เพราะมันจะทำให้เรามั่นใจได้ว่าถ้าเราซื้อหุ้นตัวนั้นไปแล้ว วันหนึ่งเกิดอยากขายขึ้นมา จะสามารถขายได้อย่างรวดเร็วทันใจ เพราะมีการซื้อขายตลอดเวลา ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าเมื่อไหร่หุ้นที่เราตั้งใจจะขายจะมีเหยื่อหลงมาซื้อสักที พูดง่ายๆว่าถ้าหุ้นนั้นมีการซื้อขายค่อนข้างสูง โอกาสที่เราจะตั้งขายได้ก็จะมากใช่ไหมคะ แต่ถ้าหุ้นตัวไหนที่มันมีน้อยๆ การซื้อขายก็น้อย โอกาสที่เราจะซื้อหรือขายก็ยากตามด้วยนะคะ ยิ่งจังหวะของการขายก็จะมีคนตั้งซื้อเพียงแค่น้อยหน่วย ซึ่งก็จะไม่ใช่จุดที่เราต้องการจะขายสักที ตัวถัดไปนะคะ อันดับที่ห้า Net Profit Margin อัตรากำไรสุทธิ เกณฑ์ในการใช้ค่าดังกล่าวคัดหุ้นเข้าพอร์ตนะคะ เกณฑ์ตัวนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ มองหาหุ้นที่มีค่า Net Profit Margin ในระดับสูงๆเข้าไว้ เพราะถ้าบริษัทใดมีค่าดังกล่าวสูง นั่นหมายความว่าบริษัทนั้นมีความสามารถในการทำกำไรในระดับสูง และก็มีความสามารถในการควบคุมต้นทุนได้เป็นอย่างดี ก็คือบริษัทที่มีการจัดการต้นทุนชั้นยอด สิ่งที่ตามมาเราก็จะมองเห็นกำไรก้อนโต ราคาหุ้นก็มีโอกาสขยับต่อได้นะคะ อัตราส่วนทางการเงินตัวที่หก อาร์ โอ เอ Return on Asset อัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์ โดยค่าของ อาร์ โอ เอ จะเป็นตัวชี้วัดว่าบริษัทมีความสามารถทำกำไรแค่ไหน เมื่อเทียบกับการใช้สินทรัพย์มาบริหารให้ก่อให้เกิดกำไรที่มีอยู่ทั้งหมดของกิจการ ดังนั้นถ้าค่าของ อาร์ โอ เอ ก็คือสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดกำไรสูง ยิ่งสูงก็ยิ่งทำให้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ และมาปิดท้ายอัตราส่วนตัวสุดท้ายกันนะคะ ตัวที่เจ็ด อาร์ โอ อี Return to Equity อัตราผลตอบแทนจากส่วนของผู้ถือหุ้น ใครที่ลงทุนก็ต้องสนใจตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าค่า อาร์ โอ อี จะบ่งบอกความสามารถในการทำกำไรจากส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ว่าให้ผลตอบแทนเป็นอย่างไร สำหรับบริษัทไหนที่มีค่า อาร์ โอ อี สูงปรี๊ด ก็จัดดีว่าผู้บริหารบริษัทนั้นมีความเก่งกาจในการบริหารมากเลยนะคะ ก็จะส่งผลถึงผู้ถือหุ้น ก็พอจะได้รับผลตอบแทนที่สูงตามไปด้วย นั่นก็คือ เจ็ด อัตราส่วนทางการเงินที่น่าสนใจ และใช้ในการพิจารณาคัดเลือกหุ้นเข้าพอร์ตกันนะคะ จริงๆก็มีปัจจัยอื่นๆเข้ามาประกอบอีกนะคะ แต่ในบทความนี้เขาก็จะเน้นที่อัตราส่วน เจ็ด ตัว ที่ใช้ในการวิเคราะห์ หรือในการเลือกหุ้น จะเป็นหุ้นน้องใหม่ หรือจะเป็นหุ้นพี่ใหญ่ ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยนะคะ หวังว่าความรู้ที่มาฝากกันในวันนี้ จะทำให้เราเป็นนักลงทุนคุณภาพ ก่อนจะคัดหุ้นสักตัว อย่าลืมนะคะ ใช้หลักการของอัตราส่วน เจ็ด ตัวนี้เข้ามาประกอบด้วย ใครอยากจะรู้เรื่องอัตราส่วนทางการเงินทั้ง เจ็ด ตัวนี้ หรือจะเป็นตัวอื่นๆเพิ่มเติมมากกว่านี้ ก็ไปเรียนรู้ได้ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะ เขามีบทเรียนมากมายเป็นร้อยบทเรียนเลยนะคะ ใครได้เรียนรู้ทำความเข้าใจ ก็จะก่อให้เกิดผลประโยชน์กับตัวเอง และทำให้เราเป็นนักลงทุนคุณภาพได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ